การเลือกปฏิบัติของแท้ เทียบทักษิณกับบุ้งกับกระบวนการยุติธรรมไทย
ใกล้ชิดสืบจากข่าวมากขึ้น ด้วยการสวมเสื้อสืบจากข่าว เสื้อ 289 บาท หมวก 189 บาท ค่าส่ง 50 บาททั่วประเทศ
ผมคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ตรงกับกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำรับทราบและสัมผัสการปฏิบัติจากกระบวนการยุติธรรมไทยโดยตรง และจะขอนำกรณีของบุ้งเนติพรมาเปรียบเทียบกับกรณีของคุณทักษิณชินวัตร คนไทยทุกคนจะต้องได้รับการปฏิบัติตามหลักนิติรัฐนิติธรรมของประเทศอย่างเท่าเทียมกันไม่เลือกปฏิบัติและไม่อยากให้ใครต้องมาเสียชีวิตเพราะกระบวนการยุติธรรมแบบสองมาตรฐานเทพไทยชำแหละ10 ข้อเทียบกรณีทักษิณบุ้งทะลุวังคือการเลือกปฏิบัติของแท้ โดยนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์โพสต์เฟซบุ๊กเทพไทยเสนพงศ์คุยการเมืองระบุว่าทักษิณบุ้งเนติพรคือการเลือกปฏิบัติของแท้ หลังจากการเสียชีวิตของบุ้งเนติพรเสน่ห์สังคมมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงการปฏิบัติหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมไทยอย่างกว้างขวางและการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในหลายสถานที่รวมถึงการแสดงความอาลัยต่อการจากไปของบุ้งเนติพรจากคนไทยและองค์กรต่างประเทศจำนวนมากซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมไทยควรตระหนักและนำไปพิจารณาทบทวนการปฏิบัติหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมไทยต่อไป ผมคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ตรงกับกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำรับทราบและสัมผัสการปฏิบัติจากกระบวนการยุติธรรมไทยโดยตรงและจะขอนำกรณีของบุ้งเนติพรมาเปรียบเทียบกับกรณีของคุณทักษิณชินวัตรดังต่อไปนี้ 1. ทั้งคุณทักษิณและบุ้งเนติพรเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายก้าวหน้าหรือเสรีประชาธิปไตยเหมือนกัน 2. คุณทักษิณเป็นนักโทษเด็ดขาดแต่คุณบุ้งเนติพรเป็นผู้ต้องหาถูกคุมขังระหว่างการพิจารณาคดีของศาล 3. เมื่อคุณทักษิณมีอาการป่วยรีบนำตัวมารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจทันทีไม่ต้องเข้ารับการรักษาเบื้องต้นที่โรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์เลย 4. แต่กรณีของบุ้งเนติพรมีอาการป่วยจากการอดอาหารต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์ก่อนเมื่อมีอาการป่วยหนักจึงนำส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติไม่ได้นำส่งโรงพยาบาลตำรวจอย่างเร่งด่วนเหมือนกรณีคุณทักษิณ 5. คุณทักษิณเป็นนักโทษเด็ดขาด มีโทษจำคุกรวมจากเดิม 10 ปี ได้รับการอภัยลดโทษเหลือ 1 ปี แต่ไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว 6. กรณีของบุ้งเนติพร ศาลยังไม่ได้มีคำพิพากษาจำคุก แต่อยู่ระหว่างการต่อสู้คดี แต่ไม่ได้รับการประกันตัว ต้องถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำระหว่างต่อสู้คดี 7. ตอนนี้คุณทักษิณถูกดำเนินคดีข้อหาความผิดตามมาตรา 112 แต่ได้รับการประกันตัวในชั้นของอัยการ 8. บุ้งเนติพรถูกดำเนินคดีความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เช่นเดียวกัน แต่ไม่ได้รับการประกันตัว 9. เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในยุครัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ถ้าหากเกิดในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ก็จะถูกนำไปขยายผลทางการเมืองอย่างแน่นอน 10. รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยยังไม่มีความชัดเจนถึงแนวทางแก้ไขปัญหาต่อผู้กระทำผิดมาตรา 112 เหมือนกับตอนที่เป็นฝ่ายค้าน ผมมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าคนไทยทุกคนจะต้องได้รับการปฏิบัติตามหลักนิติรัฐนิติธรรมของประเทศอย่างเท่าเทียมกัน ไม่เลือกปฏิบัติ และไม่อยากให้ใครต้องมาเสียชีวิต เพราะกระบวนการยุติธรรมแบบสองมาตรฐาน สืบจากข่าวรายงาน
ครับสวัสดีครับ จากเหตุการณ์ที่คุณบุ้งเนติพรเสน่ห์สังคม นักเคลื่อนไหว ทางสังคมนักกิจกรรมทางการเมืองคนรุ่นใหม่ ได้เสียชีวิตลงระหว่างที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ จนมีการวิพากษ์วิจารณ์แสดงความเห็น เรื่องการบังคับใช้กฎหมายของกระบวนการยุติธรรมไทยอย่างกว้างขวาง ผมจึงเขียนกลอนขึ้นมา ชุดหนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบ การบังคับใช้กฎหมาย หรือการปฏิบัติแบบสองมาตรฐาน ระหว่างคุณบุ้งเนติพรเสน่ห์สังคม กับคุณทักษิณชินวัตร เพื่อบันทึกไว้ ในแผ่นดิน ว่าเหตุเกิดขึ้นในสมัยที่ พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ลองฟังดูนะครับ มีคนหนึ่งติดคุก กลับอยู่สุขสบาย แต่กลับมีคนหนึ่งตายอยู่ในคุก มีคนหนึ่งได้พักโทษ มีความสุข แต่อีกคนทนทุกข์ในเรือนจำ เขาทั้งสองคือเพื่อนพ้องของเพื่อไทย แต่ไฉนมีสิทธิ์ต่างอย่างน่าขำ หรือกระบวนการยุติธรรมมันระยำ ต่างกระทำต่อนายบ่าวไม่เท่ากัน เกิดขึ้นในพรรคเพื่อไทย เป็นรัฐบาล ถูกประจานจากสังคม อย่างแสบสัน อนุรักษ์นิยม ระบอบทักษิณ จูบปากกัน มวลชนนั้นเคยสู้กันปล่อยมันไป หัวอำนาจผลประโยชน์กันลงตัว มีดิวหัวเพราะกลัวพรรคก้าวไกล ดิวลังกาวีสมประสงค์ตรงดั่งใจ พรรคเพื่อไทยส่งเศรษฐาเป็นนายก ขอฝากทุกท่านไว้ เพื่อโปรดพิจารณาครับ 14 พฤษภาคม 2567 ครับ ขอบคุณครับ